น่า
กล้องมามาละ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยกล้องนี้นะ
มาเลย
Happy
Day to you Happy birthday to you
คนละทางนะจ๊ะ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ไอ้ซูโม่
Happy birthday to you.
ไอ้ไอ้ซูโม่
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
มีคนไปอวยพรแล้วเนี่ยสองตัวด้วยนะ
ขอให้อาโกมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขแข็งแรงอยู่ไปนานๆอีกร้อยปีนะคะ
แข็งแรงแข็งแรง birthday to you.
เออเข้าไปเข้าไปอ้าวเปล่า
โอ้เป่าเลยมือปัดก็ได้
มือปัดมือปัดก็
เออ
ทันละอ่ะตาตัด
ต้องดำไปหายายยังต้องดำเอาไหมลูกเอาเค้ก
เอา
ไหมลูกเออ Happy birthday
เอาเหรอเออ
Happy birthday นะ
Happy birthday ยายเหรอลูก
Happy birthday ได้ไหม
Happy birthday ยายเหรอ
อยู่ในตู้สแตนเลสลูก
ไปนู่นไปบอกหายายไปบอกยายไป Happy birthday ยายก่อนไปไปรักยาย
รักยายก่อนรักยาย
รักยายยัง
รักยายก่อนเออรักยายรักยายรักยาย
ขวามาตรง
ไปรักยายก่อนลูก Happy birthday ยายอ่ะ
รักยายก่อนรักยายก่อนมานี้มานี้รักยายก่อนเร็ว
ไปเร็ว
ได้ได้พี่ได้
เขียนว่าไงมั่งนะ
Happy birthday คนนี้อยู่ตรงนี้
นี่
แล้วไอ้เขียวๆคืออะไร
ฮะ
ทำเหมือนหยกเลยเนาะ
นี่อ่าอ๋อต้องเป็น
ต้องนำมามา Happy birthday เร็ว
ฮือฮ่าฮือฮ่า
ไอโยกอาจารย์มากี่ลูก
อันนั้นคือนั่น Happy birthday นี่นี่ birthday
จานเล็ก
มามา
นี่
Happy birthday มามานี่ลูก Happy birthday birthday
อ่ะหนูมีดอ่ะมีด